คุณโตง เพราะว่าพี่น้องศรีสะเกษบ่มีตายจักเทีย
ฮะ
ศรีสะเกษบ่มีตาย
เอาเจ้าจะสิเว้าหลายคนใส่สิเกิดมาบ่ตายเนาะ
เอาบ่มีตายศรีสะเกษ
สิบ่มีตายจังใด
มีแต่ตาย ตายแล้วตายแล้ว ตายตายอย่างเดียวเลยตายอย่างเดียว
ข่อยก็มักคือกันสนะ
มักหยัง
เอาขับรถอยู่ศรีสะเกษนี่สะดวกสบายเด้ครับสิบอกให้
เอาเป็นหยังคือวางสั
บ่มีไฟแดงครับผม
เอาคือว่ามีไฟแดง
มีแต่ไฟแดง
<laughs> มื้อนี้ลูกหลานพี่น้องทั้งศรีสะเกษกะมาอยู่ร่วมเดินสายกับทีมงานใหม่พัชรีน้องก็คือน้องชะแนนน้องชะแนนวรัญญาผู้งามๆออกมาลองเพลงให้พี่ให้น้องได้ฟังกันแล้วช่วงว่างหันนะคะถือว่าพี่น้องศรีสะเกษไม่ได้ผู้น่ารักขอให้พี่น้องผู้ใดอยู่ภายรอบนอกซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามานะคะบัตรราคา150 บาทนะคะพี่น้องพร้อมรุ่น มาฟังล่ำซื้อก็สิได้งัวได้คุ้ยกลับบ้านพร้อม2ตัวนะคะลุ้นหางบัตรแล้วก็อีกราคาหนึ่งนะคะ120 บาทนะคะบ่ได้ลุ้นหางบัตรพี่น้องซื้อบัตรเข้ามาในมือนี้นะคะบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงรวมทำบุญกับทางวัดของเฮานะคะพี่น้องครับทั้งได้มวลนาฮานทั้งได้ฟังล่ำไม่พัสลีทั้งได้บุญนำกันในช่วงนี้ขอเสียงคนมักมวนอีกรอบ ไปกันแบบมวนๆในช่วงนี้ฝากตอนหนึ่งผลงานเพลงนี้ค่ะ